กล้องถ่ายรูปที่ขายดีในเดือนพฤศจิกายนปี 2020 5 รุ่นนี้จะเป็นรุ่นไหนบ้างตามไปดูกันเลย สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับ Boy Photo Trick วันนี้ผมจะมาแนะนำกล้อง 5 รุ่นที่ขายดีในเดือนพฤศจิกายนปี 2020 บอกไว้เลยนะครับว่าบางรุ่นเนี่ยเพิ่งเปิดตัวก็ขายดิบขายดีมากๆ และบางรุ่นมีชุด Special Edition มาให้ด้วยนะครับ พร้อมกับกล้องที่อยู่ในใจใครหลายๆ คนแน่นอนนะครับ แต่ก่อนอื่นที่จะไปดูนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปนะครับผม มาถึงรุ่นแรกกันเลยนะครับ นั่นก็คือ Fujifilm X-S10 นั่นเองนะครับ เป็นกล้อง mirrorless ที่ถอดเปลี่ยนเลนส์ได้นะครับ โดยมีขนาดไซส์เซนเซอร์ที่เป็นแบบ APS-C นั่นเองนะครับ จุดเด่นของเขานะฮะนั่นก็คือเป็นกล้องรุ่นแรกนะครับของ Fujifilm ที่มีกันสั่นในตัวกล้องใน line up ของกล้อง Middle Range หรือว่าเป็นกล้องกึ่งโปรนั่นเองนะครับ ใส่กันสั่นมาให้ 5 แกนนะครับ ถือว่าเอาไว้ใช้งานทั้งภาพนิ่ง และก็วิดีโอได้ดีเป็นอย่างมากนะครับ รวมถึงกล้องรุ่นนี้นะครับ มีจอที่เป็นแบบ Vari Angle นะครับ สามารถพลิกถ่ายเซลฟี่ตัวเองได้ พร้อมกับใช้งานวิดีโอได้เป็นอย่างดีด้วยนะครับ ภาพนิ่งนะฮะให้ความละเอียดมาสูงถึง 26 ล้านพิกเซลนะครับ พร้อมเซ็นเซอร์ X Trans CMOS 4 นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นกล้องรุ่นนี้ถ่ายภาพได้คมชัดและสวยแน่นอนนะครับ รองรับการทำ live streaming 100% นะครับ เพราะว่ารุ่นนี้มี Clean HDMI แล้วก็สามารถไลฟ์ได้สูงสุดถึง 8 ชั่วโมงแล้วนะครับ ถ้าใครยังไม่รู้ว่ากล้องรุ่นนี้ไลฟ์สดยังไงนะครับ ตามไปดูคลิปที่ผมทำไว้แล้วนะครับ สามารถเอาไว้ live streaming ยังไงได้บ้างนะครับ กล้องรุ่นนี้นะครับ จุดเด่นนั่นก็คือช่อง USB-C เนี่ยสามารถใช้เป็นหูฟังได้นะครับ และก็มีช่องไมโครโฟนที่เป็นแจ็ค 3.5 มาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นกล้องรุ่นนี้บอกได้เลยนะฮะ เปิดตัวมาก็ขายดิบขายดีถล่มทลายนะฮะ เป็นรุ่นที่ขายดีมากๆนะครับในเดือนพฤศจิกายนปี 2020 นี้ด้วย มาถึงรุ่นที่ 2 นะครับ นั่นก็คือ GoPro Hero 9 Black นั่นเองนะครับ กล้องรุ่นนี้ขายดีอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเปิดตัวมาก็สินค้าหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่สิ่งที่แตกต่างและก็พิเศษมากกว่านั้นนะครับ นั่นก็คือ GoPro นะฮะได้ปล่อยชุด bundle ออกมานะครับ ทำให้มีความพิเศษมากยิ่งขึ้นนะครับ นั่นก็คือมีของแถมภายในชุดในกล่องเนี่ยมาพร้อมเซตเลยนะครับสำหรับคนที่ต้องการแบตเตอรี่เนี่ยแถมแบตเตอรี่มาให้ในกล่องเลยนะครับ 2 ก้อนนะฮะพร้อม Memory Card นะครับ Micro SD 32 GB นะครับรวมถึง The Handle นะครับเป็นทุ่นลอยน้ำที่แถมมาให้ แล้วก็ Magnetic Swift Clip นะครับ ตัวนี้ถือว่าสุดคุ้มและก็สุด Exclusive มากๆนะครับสำหรับเจ้า GoPro Hero 9 Black นะครับ เป็นกล้อง Action Camera นะครับที่ถ่ายวิดีโอได้สูงถึง 5K นะครับ ภาพนิ่ง 20 ล้านพิกเซลนะครับ พร้อมกันสั่นที่มีความนิ่งมากๆนะฮะนั่นก็คือ Hyper Smooth 3.0 รวมถึง Time Warp 3.0 ด้วยเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นกล้องรุ่นนี้นะครับมีขนาดที่เล็กมากๆนะครับ พร้อม Adventure และ Action ไปไหนต่อไหนได้พร้อมกับคุณเสมอนะครับ เพราะฉะนั้นกล้องรุ่นนี้นะฮะเลยอยู่ในใจของคนไทยได้ไม่ยาก และก็เป็นกล้องที่ขายดีรุ่นหนึ่งในเดือนพฤศจิกายนปี 2020 นี้ด้วยนะครับผม DJI Pocket 2 นะครับ เป็นกล้องเล็กจิ๋ว มีขนาดเล็กเทียบเท่าลิปสติกหนึ่งด้าม เล็กมากๆจริงๆนะครับ ออกแบบให้มีกันสั่น 3 แกนนะครับ พร้อมกับวิดีโอ 4K 60 frame rate ด้วยนะครับ มีความละเอียดภาพนิ่งนะครับ สูงถึง 64 ล้านเมกะพิกเซล ด้วยขนาดเซ็นเซอร์ที่มีขนาด 1 ต่อ 1.7 นิ้วนั่นเองนะครับทำให้กล้องรุ่นนี้สามารถถ่ายภาพนิ่งได้สูงถึง 64 ล้านเมกะพิกเซลเลยทีเดียวนะครับ เลนส์ FOV 93 องศานะครับ หลายๆ คนน่าจะงงนะครับ ถ้าให้พูดง่ายๆ นั่นก็คือเลนส์ 20 มิลของกล้อง Full Frame นั่นเองนะครับ สามารถถ่ายมุมกว้างได้ดีนะครับ กล้องรุ่นนี้สามารถซูมได้ 8 เท่านะฮะ อยู่ในโหมดของการถ่ายภาพนิ่งนั่นเองนะครับ และก็สามารถซูมได้ 4 เท่านะครับ ในการถ่ายภาพโหมดวิดีโอนั่นเองนะครับ กล้องรุ่นนี้สะดวกสบายมากนะครับ ในการถ่ายได้ทั้งภาพนิ่งและก็วิดีโอนั่นเองนะครับ DJI Pocket 2 นะครับ มาด้วยกัน 2 เซตนั่นเองนะครับ ถ้าเซตธรรมดาเนี่ยราคาจะอยู่ที่ 11,990 บาทนะครับ ส่วนในชุด combo นะฮะจะอยู่ที่ 16,990 บาทนั่นเองนะครับ ถือว่าเป็นกล้องรุ่นหนึ่งที่เปิดตัวออกมาล่าสุดในเดือนพฤศจิกายน และก็ขายดิบขายดีเป็นอย่างมากนะครับ Sony ZV-1 นะครับ เป็นกล้องที่ขายดีรุ่นหนึ่งเลยนะครับ แต่บอกไว้ก่อนนะฮะว่ารุ่นนี้เป็นสีขาวนะครับ ใช่เลยนะครับ เป็นกล้องที่เปิดตัวออกมาล่าสุดนะครับ ด้วยกระแสที่มาแรงมากๆนะครับสำหรับ ZV-1 นะฮะในรุ่นที่เป็นสีดำนะครับ ขายดิบขายดีถล่มทลายนะครับ จนวันนี้นะครับ Sony ได้เปิดสีขาวรุ่นที่เป็น Limited ก็ว่าได้นะครับ เพราะฉะนั้น ZV-1 สีขาวเนี่ยต้องรีบมาเป็นเจ้าของก่อนใครได้เลยนะครับผมบอกได้เลยนะฮะว่าออกแบบมาเพื่อสาย vlog ที่แท้ true นะครับ ออกแบบได้อย่างลงตัวไม่ว่าจะเป็นช่องเสียบไมค์จอ flip ได้ขนาดเล็ก มีคุณภาพเสียงที่ดี รวมถึงฟังก์ชันที่ออกแบบได้อย่างลงตัวนั่นก็คือ Bokeh Switch นะครับ รวมถึง Product Showcase นะครับ ฟังก์ชันนี้เนี่ยเป็นฟังก์ชันที่ผมชอบมากๆนะครับ บอกได้เลยนะฮะว่า Sony ZV-1 สีขาวเนี่ยขายดีมากๆนะครับในเดือนพฤศจิกายน เพราะว่าคนที่ต้องการทำ vlog ทำคลิปทำ YouTube และก็สีสันของกล้องที่ออกมาเป็นสีขาวอีก โดนใจใครหลายๆ คนแน่นอนนะครับสำหรับ Sony ZV-1 นั่นเองนะครับ Sony A7C กล้องรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับที่เพิ่งเปิดตัวจากค่าย Sony นั่นเองนะครับ Sony A7C นะฮะคอนเซปต์นั่นก็คือ mirrorless full frame นะครับที่มีไซส์ขนาด compact ขนาดของตัวกล้องเนี่ยมีขนาดเล็กเหมือนกล้อง compact นั่นเองนะครับด้วยขนาดที่กระทัดรัดนะครับมาพร้อมกับเลนส์ 28-60 มิลลิเมตรนะครับทำให้กล้องรุ่นนี้กับเลนส์ตัวนี้นะเหมาะกันจริงๆนะครับกล้องก็เล็กเลนส์ก็เล็กสามารถพกพาใส่กระเป๋าได้สะดวกมากๆนะครับเทคโนโลยีรุ่นนี้นะฮะบอกได้เลยว่าอัดมาเต็มนะครับความละเอียดภาพนิ่ง 24 ล้านเมกะพิกเซลมีกันสั่นในตัวกล้อง 5 แกนนะครับพร้อมระบบ Eye AF ที่แม่นยำนะครับ 4K 30 frame rate นะครับเหมาะมากๆนะฮะสำหรับคนที่ต้องการเอากล้องรุ่นนี้เนี่ยมาทำเป็น vlog นะครับและงานวิดีโอแบบมืออาชีพได้สบายๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นกล้องรุ่นนี้บอกได้เลยนะฮะว่าเป็นกล้องรุ่นหนึ่งนะครับที่ขายดีมากๆในเดือนพฤศจิกายนปี 2020 เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับกล้อง 5 รุ่นที่ขายดีในเดือนพฤศจิกายนปี 2020 นะครับบอกได้เลยนะฮะว่าถ้าใครหลายๆคนกำลังมองกล้องรุ่นไหนไว้น่าจะอยู่ในใจของใครหลายๆคนแน่นอนนะครับสำหรับ 5 รุ่นที่ขายดีในเดือนพฤศจิกายนปี 2020 นั่นเองนะครับถ้าใครมีคำถามหรือสงสัยนะครับก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับวันนี้นะครับผม Boy Photo Trick นะครับต้องขอลาไปก่อนถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปนะครับวันนี้สวัสดีครับ